สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พามาดูบ่อวิดน้ำนะคะ อันนี้เป็นวิดน้ำบ่อบาดาลนะคะ ก็เสียงดังๆ เครื่องดังๆมันแบบนี้นะคะ เพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยมันดังอย่างนี้จริงๆนะคะ นะคะดังมากๆเลย ก็ น้ำก็ไหลดีนะคะ พุ่งดีมากเลยก็ ตรงนี้น้ำยังดีอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นการ ขุดบ่อบาดาลนะคะ เพื่อใช้ในการเกษตรที่นี่ก็ใช้ในการทำนาค่ะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ น้ำชลประทานเนี่ยก็คือไม่ปล่อยมาให้ทำนาแล้วนะคะ ก็ชาวนาก็จะต้อง ช่วยเหลือตัวเองค่ะแบบนี้นะคะ น้ำนี่ใสมากๆเลย ก็เป็นการใช้น้ำบาดาลใช้เครื่อง เครื่องก็คือเครื่องยนต์คูโบต้านะคะ ใช้ดึง ดึงน้ำที่อยู่บาดาลให้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาใช้ในการเกษตรค่ะก็จะ ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นการขุด เขาเขาเรียกว่าขุดรองนะคะขุดรองบาดาล ตรงนี้ก็ประมาณ สิบ สิบสี่รองนะคะ พุ่งแรงเลยก็ยังไม่ได้ทำก็เตรียมน้ำนะคะรอไว้เพื่อที่จะ ทำการเกษตรนะคะต่อไปค่ะ เสียงดังมากๆเลย